อนึ่งข้าคำนับน้อม ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสารทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอรรถให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอน เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขาบรรเทาโมหจิตมืดที่งุนงม กังขาณอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศหน้าแดนไตร ควรนึกและตรึกใน จิตตะน้อมนิยมชม
ขอให้เป็นผู้มีสติ มีปัญญา เรียนหนังสือเก่งๆ นะครับ